คอทุเรียนพลาดไม่ได้อีกแล้วค่ะไปดูเจ้าของแผงทุเรียนที่จังหวัดระยองนะคะที่เคยสร้างปรากฏการณ์การขายทุเรียนถูกมากๆเพราะว่าเคยขายราคาลูกละห้าบาทมาแล้วในวันนี้นะคะประกาศขายอีกค่ะแต่ว่าขายในราคาลูกละสี่สิบเก้าบาทก็ถือว่าถูกอยู่นะพร้อมมีคติที่ยิ่งใหญ่ด้วยไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ คติการซื้อขายนะคะที่พ่อค้าขายทุเรียนคนนี้ยึดถือมาโดยตลอดนั่นก็คือการเป็นผู้ให้ไม่ต้องยิ่งใหญ่แต่ให้ด้วยใจก็พอการันตีได้จากลูกค้านี่นะคุณผู้ชม นี่ต่อแถวกันยาวเหยียดนะคะแม้ฝนจะโปรยปลายลงมาแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคกลางร่มด้วยพบว่าแถวเนี่ยยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตรนะไม่มีใครถอยจริงๆค่ะเพราะว่ามีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือจะมาซื้อทุเรียนราคาถูกมากลูกละสี่สิบเก้าบาทโอ้โหคนแน่นมากๆเลยนะพิกัดอยู่ที่แผงทุเรียนนายดำค่ะซึ่งอยู่ที่บริเวณติดกับปั๊มน้ำมันปตทเนินกระบกอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะโดยคิวแรกนะคะโอ้โหคุณผู้ชมต้องมาถึงตอน สิบเอ็ดโมงส่วนเวลาเริ่มขายจริงเขาขายบ่ายสามนั่นหมายความว่าต้องมารอสี่ชั่วโมงนะคะถึงจะได้ซื้อทุเรียนลูกละสี่สิบเก้าบาทแบบนี้ เราไปเจอคุณทรงศักดิ์จันคลายแล้วก็นางสาวอภิชยาพรพรหมเนตรเป็นสองสามีภรรยาเล่าให้ฟังนะคะว่าโปรโมชั่นขายทุเรียนลูกละสี่สิบเก้าบาทค่ะทำไมถึงมีโปรโมชั่นนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าเป็นเดือนเกิดของตัวเองและภรรยา ซึ่งภรรยาค่ะเกิดวันที่หนึ่งกรกฎาคมส่วนตัวเองเกิดวันที่สิบสามกรกฎาคมจึงคิดที่จะขายทุเรียนเพียงลูกละสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นแล้วก็ช่วงโค้งหนึ่งร้อยคนสุดท้ายทางแผงนะคะยังได้ลดแลกแจกแถมขายสามลูกหนึ่งร้อยบาทเข้าไปอีกค่ะที่สำคัญเจ้าของใจบุญมากๆนะคะเพราะว่าคนที่ตั้งครรภ์หรือว่าคนที่ท้องอยู่แล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยรับประทานฟรีไม่เสียเงินเลยละค่ะ แล้วก็ปีนี้คุณผู้ชมทางแผงเนี่ยเขาขายทุเรียนราคาถูกมาแล้วนะคะสองครั้งอย่างที่เล่าไปเมื่อตอนต้นครั้งแรกเนี่ยเคยประกาศขายทุเรียนลูกละห้าบาทมาแล้วส่วนครั้งที่สองลูกละสิบเก้าบาทเหตุผลที่ขายราคานี้เพื่อให้ประชาชนชาวอำเภอปลวกแดงได้กินทุเรียนในราคาถูกแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยแจกผลไม้เป็นสิบ สิบตันเพื่อคืนกำไรให้กับลูกค้ามาแล้วด้วย มีคำถามว่าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้จะกลับมาอีกหรือเปล่าหลายคนเนี่ยรออย่างใจจดใจจ่อนะทั้งคู่สองสามีภรรยาก็บอกว่าครั้งหน้าเนี่ยอาจจะจัดกิจกรรม on tour ไปตามจังหวัดต่างๆเลยนะคะเพื่อต้องการให้คนทั่วประเทศนะคะได้รับประทานทุเรียนระยองอ่ะยังไงคุณผู้ชมพลาดไม่ได้ก็ติดตามไปได้เลยนะเพจนะคะทุเรียนหมอนทองผลไม้ออนไลน์ by นายดำนั่นเองนะคะนี่คือชื่อเพจเน้นย้ำอีกครั้งค่ะทุเรียนหมอนทองผลไม้ออนไลน์ by นายดำคำว่า by สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ บี วาย นอกเหนือจากนั้นเป็นภาษาไทยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ